สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นเช้ามากินห้ำ กินห้ำกับกาแฟจ้ะ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าเพลียๆ จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้า สังเกตเบิ่งว่าเจ้าของมันก็ เวลากินแล้วมันมีแฮงนะจ้ะ มันจั่งใดบุ บอกบ่ถูก เพราะว่าห่าลางเทื่อก็เมื่อยเมื่อย อาทิตย์ที่แล้วหันใจก็ฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ก็อาจจะเป็นนำวัยทอง เป็นนำฮอร์โมนนั่นแหละนะจ๊ะ พี่น้องผู้ใดเคยเป็นซีสต์แหน่จ้ะ ตอนนี้ Kru Jai กำลังตัดสินใจว่าจะไปเจาะออก เขาว่าใช้เข็มดูดออกไหมจ้ะ มันเป็นน้ำ มันเป็นถุงน้ำจ้ะ บัดนี้ก็ Kru Jai ก็ยังย้านอยู่ว่า เอ๊ะ เฮาไปเจาะออกดีบ่ ผู้ใดมีประสบการณ์เคยเจาะซีสต์น่ะจ้ะ บอก Kru Jai แหน่เด้อจ้ะ กำลังตัดสินใจ กำลังหาข้อมูลอยู่ ว่าเฮาจะไปเจาะออกดีบ่จ้ะ ว่าสิใส่น้ำตาลก็บ่ใส่ดอก ห่าลางเทื่อก็อยากกิน ห่าลางเทื่อก็น้ำตาล น้ำตาลเป็นสิ่งก่อโรคเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าไปกินหลาย ใส่วีทเจิม ถ้าเฮาใส่ข้าวโอ๊ตมันก็จะออกแซ่บ มันๆ มันๆ หวานๆ นิดนึง แต่อันนี้มันบ่มีจ้ะ สิซื้ออยู่มื้อนี้ลืม มื้อก่อนนี่ จ้ะ เฮาก็กินข้าวเช้า อาหารเช้า อาหารเช้า อาหารพิษ <laughs> มันบ่ดีนะจ๊ะ กาแฟเป็นพิษเด้อ Kru Jai เป็นปวดคอ คอนี่เป็นปูดเป็นบวม เช้ามาปวด ข้างนี้ก็คือกันจ้ะ หม่องใดเป็นข้อปวดหมด โอ้ จักว่าเป็นนำหยัง กะแต่โรคหัวใจรั่วน่ะมันรักษาบ่ได้อยู่แล้วแหละนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่า Kru Jai ยืนยันว่าบ่ผ่า ผ่าตัดหัวใจเนาะ 50-50 จ้ะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือหลักๆ ก็คือมีซีสต์นะจ๊ะ ซีสต์นี่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปเจาะ หรือว่าปล่อยมันไว้จั่งซี้ แล้วก็ควบคุมอาหาร ซีสต์เกิดจากฮอร์โมน เกิดจาก Kru Jai หมดเมนจ้ะ 54 55 เนาะ ก็หมอเขาก็แนะนำให้กินฮอร์โมน แต่ Kru Jai บ่อยากกิน ก็เลยบ่กิน แล้วก็เฮาจะรักษาจั่งใด เขาบอกว่าให้เจาะออกก็ได้ หรือว่าตอนนี้มันก็คือมันบ่เจ็บบ่ปวดนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็ มันผิดปกติว่ามันผิดจ้ะ มันเป็นห้าวๆ มันเป็นห้าวคือจั่งแม่ลูกอ่อนแหม คือตอนที่เฮาสิเป็นเมนส์น่ะแหม นั่นล่ะ ห่าลางเทื่อมันก็ เฮาหายใจออกจั่งซี้มันร้อนนะจ๊ะ เฮาร้อนทางในร่างกายของเฮาน่ะ พี่น้องเป็นบ่ ผู้ใดเป็นแหน่หมดเมนส์เนี่ย มีแต่แนวเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง สาเหตุของการเป็นซีสต์เนาะ ก็คือเขาบอกว่าผู้หญิงที่ขาดฮอร์โมน ฮอร์โมนเอสโตรเจน มันมีในหยัง เขาก็บอกว่ามันมีในถั่วเหลือง เฮากินนมถั่วเหลืองก็ได้ มีในน้ำบักพร้าว น้ำบักพร้าวนี่ตัดไปเลย เพราะว่าอยู่นี่บ่มีจ้ะ แล้วก็พยายามให้กินผักใบเขียวหลายๆ เขาว่ากินสดๆ นะจ๊ะ กินสดๆ แล้วอยู่นี่มันก็บ่มีผักหยังนะจ๊ะ อาทิตย์ก่อนนี่ได้ใบบัวบกมา ก็ปลูกอยู่ บ่ทันได้งาม มันงามก่อนก็จะขยายแล้วก็จะปั่นกินนะจ๊ะ ก็รักษาตัวเองไปตามสภาพเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองนอก มันบ่มีผักมีหญ้าคือบ้านเฮาหลายเนาะ เฮาก็ลำบากแหน่จ้ะ ถามว่าหมอ หมอก็หายากเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าย่างไปหาหมอได้เลยนะจ๊ะ ต้องนัด เฮาบ่เป็นหลายเขาก็บ่ให้ไปหานะจ๊ะ ถ้าเฮาบ่เป็นหลายเขาก็รักษาตัวอยู่บ้าน เขาบ่ให้ไปหานะจ๊ะ ดังนั้นก็คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจ้ะ เฮาต้องพึ่งตัวเองทุกอย่างจ้ะ แม้กระทั่งเฮ็ดกับข้าวตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ เฮาต้องพึ่งตัวเองทุกอย่างจ้ะ แม้กระทั่งโต๊ะเก้าอี้จ้ะ จะบ่มีการขายโต๊ะเก้าอี้ที่สำเร็จมาตั้งได้เลยนะจ๊ะ เฮาสิซื้อโต๊ะเนี่ยมันต้องมาเป็นชิ้นๆ นะจ๊ะ เฮาต้องมาประกอบเองอยู่ในกล่องนะจ๊ะ เฮาต้องยกกล่องมาแล้วมาประกอบเองนะจ๊ะ จะบ่มีที่ว่าโต๊ะเฮายกใส่กระบะมาตั้งได้เลยนะจ๊ะ ของอิหยังก็ซ่าง เฮาต้องมาประกอบเองทั้งนั้นนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง มันมีความแตกต่างหลายอย่าง เฮาผู้ใดที่จะมานะจ๊ะ ก็ต้อง หนึ่งละการปรับตัว วัฒนธรรมแตกต่างจากบ้านเฮา มาเริ่มใหม่หมดอะจ้ะ เฮาเริ่มจากศูนย์เลยนะจ๊ะ อย่าง Kru Jai เนี่ย Kru Jai ก็เป็นครูมาเนาะ 28 ปีนะจ๊ะ กับการเป็นครูเนาะ แล้วก็เฮาก็ต้องถิ่มไว้เมืองไทยหมดนั่นนะจ๊ะ หัวโขนเจ้าสิเป็นหยังก็ซ่าง จั่งน้องๆ ที่พ้อกันก็เป็น ผอ. มาก็มี ผอ. การศึกษา ผอ. หยังซี้ก็มีนะจ๊ะ เพิ่นมาเพิ่นก็คือถิ่มหมดนะจ๊ะ ก็มาเริ่มต้นใหม่ เริ่มนับศูนย์ใหม่ อย่างเด็กน้อยบางคนก็จบสูงนะจ๊ะ จบปริญญาโทมาจากเมืองไทย มาก็คือมาเริ่มใหม่นะจ๊ะ มาเริ่มใหม่ มาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานรับจ้างนะจ๊ะ เฮ็ดงานรับจ้าง แต่ว่าอยู่นี่ถามว่าความแตกต่างระหว่างชนชาติมันบ่ค่อยมีนะจ๊ะ มันบ่บูลลี่กันน่ะนะ เพราะว่าเขาก็ต่างชาติคือกัน ตุรกี ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อิหยังเกาะ มีเลบานอนก็มีนะจ๊ะ มันจะแตกต่างทางวัฒนธรรมนะจ๊ะ เมืองนี้มันจะ ก็คือเขาก็บ่ได้ต่างจากเฮา จั่งตุรกีบางคนเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจภาษาอังกฤษนะ เฮายังเข้าใจมากกว่าเพิ่นก็มีจั่งซี้นะจ๊ะ ก็คืออันนี้ก็คือเฮาก็มาเรียนรู้ใหม่หมด เพิ่นก็เรียนรู้ เฮาก็เรียนรู้ ต่างคนต่างมาเริ่มชีวิตใหม่ ต่างคนต่างมาย้ายประเทศนะจ๊ะ เฮาก็มาเริ่มใหม่ ถามว่าโชคดีก็คือเด็กน้อยที่มาน้อยๆ นะจ๊ะ มาเรียน มา 20 กว่าเนี่ยนะจ๊ะ ก็คือเป็นการสร้างโอกาสเลยล่ะนะจ๊ะ หาเงินหาทอง อยากเรียนรู้หยังก็เรียนรู้ เพราะเขาเปิดโอกาสนะจ๊ะ เปิดโอกาสให้เท่าเทียมกัน เสมอภาคกัน มันก็ดีหม่องนี้แหละ ถามว่าเฒ่าแล้ว จั่ง Kru Jai เฒ่าแล้ว คันแม่นบ้านเฮา มันก็หางานบ่ได้นะจ๊ะ มันก็หางานบ่ได้ ก็คือเจ้าก็เกษียณอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านจั่งซี้นะ แต่อันนี้ก็คือยังโชคดีที่เขาก็ยังให้เฮ็ดงาน เขาก็ยังรับเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้นะ อันนี้ก็คือความโชคดีนะจ๊ะ ความโชคดี มันก็ทำงาน มันก็เฮาเฮ็ดได้อยู่นะจ๊ะ เฮาเฮ็ดได้อยู่ เพราะว่าเฮาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนา ถึงแม้ว่าจะเป็นครู แต่ว่าเริ่มต้นชีวิตเฮาอะ ต้นทุนของเฮาก็คือลูกชาวนานะจ๊ะ เฮาก็เคยซอยพ่อซอยแม่อยู่แล้ว แต่ว่าก็บ่แม่นว่าซอยพ่อซอยแม่ดอก เพราะว่า Kru Jai ป่วยแต่น้อยนะจ๊ะ ก็คือจะสบายกว่าพี่ๆ เพิ่นจั่งซี้นะ แต่ว่าด้วยความวัฒนธรรม ด้วยความวิถีชีวิต เฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนา เฮาก็เฮ็ดได้อยู่แล้วแหละงานนั่นน่ะ มันก็บ่ได้ว่าหนักหนาจนว่าแบกหามจนว่าบ่ไหวจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดได้อยู่จ้ะ เฮ็ดได้อยู่ งานเล็กๆ น้อยๆ จ้ะพี่น้อง เฮาเป็นหยังมา จั่ง Kru Jai เป็นครูเนาะ Kru Jai ก็ถิ่มหัวโขนไว้เมืองไทย มานี่ Kru Jai ก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ มาเริ่มเฮ็ดงานใหม่ ถามว่าเงิน ค่าเงินมันต่างกันเนาะ ค่าเงินมันต่างกัน ไปแลกเงินบ้านเฮามันก็โอเคอยู่ เป็นที่น่าพอใจนั่นแหละนะจ๊ะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเฮาก็คือทำงาน ถ้าจั่ง Kru Jai นี่ก็คือถ้ามีชีวิตรอดกลับไปว่าซั่นเถาะ เฮาก็ได้กลับบ้านนะจ๊ะ ได้กลับบ้านไปใช้เงินเนาะ แล้วก็ถ้าเฮาบ่มีชีวิตรอดกลับไปก็บ่เป็นหยังจ้ะ เฮาก็เก็บสะสมไว้ให้ลูกเฮา เพราะว่าเฮามีลูก มันบ่มีไผได้หอบเงินไปหรอกจ้ะ นอกจากเฮาเอาความดีที่เฮาบันทึกไปนะจ๊ะ สิ่งที่บันทึกก็คือจิตของเฮานะจ๊ะ กรรมเวรนี่เฮาหยุดมันได้นะจ๊ะ เพราะเฮาเกิดมาเฮาเคยเฮ็ดกรรม เฮ็ดกรรมดีกรรมบ่ดีเนาะ กรรมบ่ดีเฮาจะหยุดได้จั่งใด เฮาหยุดได้โดยการสวดมนต์นะจ๊ะ เฮาบ่สามารถจะแก้กรรมได้ แต่เฮาสามารถหยุดกรรม แล้วก็เฮาเปลี่ยนเส้นทางกรรมได้จ้ะ จากที่เฮาเคยเฮ็ดบ่ดี เฮาก็ไปเฮ็ดดี สวดมนต์เพื่อเอาจิตเจ้าของไปผูกกับความดี ผูกกับธรรมะ มีจิตเมตตาจั่งซี้นะจ๊ะ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สั้นๆ พอได้พูดคุยกับพี่น้องนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มาให้กำลังใจ Kru Jai นะจ๊ะ ในช่วงวิกฤต เพราะว่าถูกปิดการโฆษณานะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แต่ก็ใกล้สิฮอดมื้อที่จะเปิดสร้างรายได้อีกรอบแล้วล่ะ เฮาก็มาลุ้นกันว่า Kru Jai จะเปิดได้บ่นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะจ๊ะ อยู่กับครอบครัว แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต การที่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิต บ่ว่าจะดีหรือร้าย เฮาก็ต้องยอมรับมา แล้วก็ยอมรับมัน แล้วก็สู้กับมัน แล้วก็อยู่กับมันจ้ะ จั่งโรคภัยไข้เจ็บเฮาบ่ได้เชิญ มันก็มาหาเฮา เฮาก็ต้องสู้กับมัน อยู่กับมันให้ได้จ้ะพี่น้องจ๊ะ ขอให้ทุกคนคิดดีทำดี มีโชคมีลาภตลอดไปจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Kru Jai เป็นกำลังใจ Kru Jai แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า